เฮ็ดหยังกินต่อเฮ็ดหยังกิน
ครับผมย่างผมย่างปลาครับ
เฮ็ดหยัง ต้มปลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้พ่อครัวบ่
อันนี้พ่อกินครับ
พ่อกินพ่อครัว
ผมเป็นพ่อครัว
โอ้นี่พ่อครัว
บอกไปโคตรน้อย
อ่ามีเมนูหยังแน่พ่อครัว
ต้มส้มครับกับก้อยปลาครับ
ต้ม ต้มส้มกับก้อยปลาก้อยใส่
ครับต้มส้มใส่หมดแดง ก้อยใส่หมดแดง
อาจารย์อาจารย์ซื้อ
ก้อยใส่หมดแดงเอา
ครับครับ
ผมผมบอกด้วยวันนะ
ปลาจากนี่บ่
ครับปลาจาก
อาจารย์ซื้อผมอังกฤษนะครับ
ซื้อบางใด
B
บีหยังบีง่วงบีคน
A
นี่
B C C
อ่านว่าจังได
ปานีครับ
โอ้ปลานี่ปลาไม่เก่งภาษาอังกฤษ สุดยอดสุด
โอน
กับเฮาก็มีเผาปลา
ยอด
นี่มอาจารย์
จ้า
กับต้มส้มกับก้อยปลา
โอนตัวหยีดิใส่ใส่ตัวนอแหมครับแม่ครับ
จ้า จ้า
สามตัวครับถูกต้องมา
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
นั่นแหละ ผมเรียนอังกฤษเนาะ
อืมกินข้าวปลาเนาะ
แม่นครับ
ตุ่มตุ่มโฮมกันมือนี่
ผมอยู่ ผมอยู่ปเจ็ดนะครับ
ตุ่มห้อมกัน
อืม
ปเจ็ดคู่ยังก่อน
โอ้ยเผาแบบ
คู่ยังก่อน เฮ้ยอาจารย์
ไฟเลย
อาจารย์คู่ยังก่อนเจอนี่
อันสันกี้แล้วเบิ่งเนี่ยครับปลา
อ่า
เออเบิ่งหลาน
โอ้ยเฮ็ดดินเฮ็ดปล่อยครับเนาะบ่รับผิดชอบเลยเนาะ
เฮ้ยอาจารย์ อาจารย์ คู่ยังก่อนคู่คู่ยังอ่ะ
คู่หยัง คู่อันใดบ่จากน้ำเจ้าเด้
ตอนนี้กำลังเผาปลากี้ปลาแซ่บๆกี้ให้น้อง
คุยบ้าน
กำลังเผาปลา
ซื้อผมมันเจ๊เนี่ย
กี้ปลาจิ้มน้ำพริก
ตัวบีที่ครับ
ได้หลายบ่มือนี่สาปลา
มื้อนี้
เห็นละ
สาปลาได้สมควรอยู่ครับ
อันตัวเอมันที่ว่าหางมันที่ว่า
ได้สมควรอยู่
อืม
โอ้สาอยากหากิน
คือสิบ่ขาดทุนดอกติเนาะ
บ่ สาอยากหากินสู่พี่สู่น้องสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮากิน
เจ้า ฟังเลยนะ
จ้า
บ่ได้กินข้าวปูข้าวปลาน้ำกัน
ชีวิตลุงโลดสันโดดโดดเต้น
อ่า พ่อสั่งความสามัคคีเนาะนี่เห็นบ่พุ่น
แม่นสร้างความสามัคคีอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเฮาไว้
เออแบ่งเออแบ่งปันกันกิน
แม่น
ข้าวปลา
เป็นเด็กท้องนาเกิดมาคนนิน
โอ้ยมีหอดนักร้องบัด
ครับนี่เดี๋ยวนี้มีฮอด
อ่า
นักร้องลุงโลด
กันดารทำไรทำนา
อ่า อ่า
ลุงโลดต่อครับเดี๋ยวนี้
ลุงโลดต่อกำลังสิ
ครับลุงโลดต่อกำลังสิบรรยาย
เออ
ชีวิตลุงโลด
เอาร้องร้อง
กำลังสิขับกอม
อาจารย์กินไปนี่
กำลังสิขับกอมเนาะ
กินไปนี่เผาปลากินเทียไป
กินแล้วกินแล้วโตบักไง
บอก
อาจารย์
จังว่าเพิ่นโทรไปหาว่ามาก้อยปลากินเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์
จ้า
กันเลยได้ออกมาครับ
ครับผมลำมวนมาครับ
เอาวัดดีไหมกันน่ะ
ว่าที่สทเพิ่น
สิลงยูทูบ ได้นี่ เอาเอาสิร้องเพลงหยังก่อน
ล่ำไม่หมด
เออเอาสิล่ำไหม สิขับกอมพวกไม่กินข้าวปลาเนาะ
พออยู่ต่อลงยูทูบบนธรรมดาได้เจ้าสิเว้ามั่วบ่ได้เด้เจ้าต้องระมัดระวังคำเว้าของเจ้าเด้
อืมเออ ดังมักไงดิเนาะดังมักไงดิต่อ
ครับ ดังบางใหญ่ดิ
อืมเอาร้อง
เป็นบ่บ่าวเฒ่าเห็นบ่าวเฒ่าบ่เจ้าเจ้าบ่เป็นบ่าวเจ้าบ่เป็นบ่าวเฒ่าเจ้าต้องเป็นบ่าวต่อ
โหล่ำบ่ได้บ่ เออ <laughs> นั่นเห็นวะ
นี่อีหลีเจ้าสิมาเว้าเล่นบ่ได้ต้องเฮ็ดอีหยังมีมีชื่อเสียง
เออเออ
การเฮ็ดมันมาเฮ็ด
ผมสิพัน
ในเรื่องดีๆเนาะ
คำเว้าคำว่าครับ
อ่าในเรื่องดีๆเด้
แม่ในเรื่องดีๆอีหยังสิดังเฮ็ดไปเลย
เออเบิ่ง
เพิ่นหลายมาก
ต้มปลา
การอยากการกินกินมันเฮ็ด
พี่น้อง
คนละ
มันเหนียวหมู่
อืม
มีแต่คนสลา
แต่แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ขาวฟัน
มาเลย
บ่เอาก่อนแต่แต่งเองอย่าเอาไปก่อนลอกเลียนแบบผู้อื่น
กระดาษเนาะ
กินมันเหนียว
เขา
ก็จะจับเนาะ
เบาเท้าไปเลย
จ้าเอา
ตามันน่ะ
ผมล่ำบ่ได้
ก่อนดิ
เจ้านี่จิ้มตากมากครับว่าซั่น
เอาว่างหันว่าหยังกับแม่ลูกเต้าเราอ่อนหยัง
โอ้ยบ่ว่าแตะเบาเท้าเพิ่นละพังมึง
เอาก็
ซ่าหยังแต่ลุงพ่นอยู่นี่
นี่ก็ นี่ก็เป็นเทศนะครับ
ฉันกินปานนั่น
เออเอาว่ากันในเทศว่างเด้
บ่แม่นคือเพิ่นอยากดัง
บัดนี้เห็นวะ
เออ
กลางด้วยจำสู่เนาะขานกย่างเพิ่งกะใสออกก็ออกบ่ได้กลัวยานแต่เพิ่นยิง
อืม เออ
ย่ามสิงคิงก็เลยดิ้นเงยข้อขึ้นมาเบิงเห็นแต่ย่ามนางเฝ้ากำคอนแต่สิตี พ่อมาหอดเก้าอี้สถานที่จัดอาหาร
เลี้ยวเบิ่งกล้องไป อืม
ปฏิญาณจนจนจบจังคอยลงมือใด
อืม
อภัยเด้อขึ้นมาแท้ให้พื้นมีหาแม่ ทาง ทางเมียนะลูกเนาะอ้อยสิคอยอาย แม่นอยู่เฮียน ลั่นนะ
ลูกข้อแม่คือหลายสั่นกะแต่ซื้อว่าจังไหนก็ผู้ล่ำอยู่นี่ ซื้อว่างไดก็
อ๋อผมแต่งเลยครับ
เออนั่นล่ะจังว่าซื้อว่าจังใด
เอาปอสลาครับเอา
บ่บ่เอาปอจัดผู้เจ้าของนี่แม่ซื้อว่าจังใด ผู้ล่ำอยู่นี่แม่
อาจารย์เนี่ยแต่งก่อนเล่าให้ผมบ่เนี่ย
แต่งให้
อืม
ล่ำซะก่อน
เอ้แต่งก็แต่งต่อครับ
ล่ำซะก่อนจังสิแต่ง
ละมักผู้หญิงเด้อกินเหล้ามาเมามาเว้ากะม่วนนี่ก่อนเล่าจ้ะครับบ่ได้เอาเข้ามา
อืม เออ
ไปหยังบังข่อยสวนเจ้าน่ะ
เอาก่อนเจ้าของเนาะ
บ่ได้ผมเบิดแล้ว